เอาละค่ะมาดูเรื่องดีๆกันบ้างนะคะ พูดถึงทางภาคใต้แล้วหนึ่งในศิลปะวัฒนธรรมที่เรียกว่าเป็นจุดเด่น เป็นเอกลักษณ์แล้วก็สวยงามมากๆ เชื่อว่าคุณรสรินน่าจะคุ้นเคยนะเป็นคนใต้มโนรา
มโนราใช
สวย่งามมาก
คือทั้งอ่อนช้อยสวยงามและที่สำคัญอย่างที่บอกมีเอกลักษณ์
ครับ
เพราะว่าเขาต้องขับร้องเป็นภาษาใต้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นวัฒนธรรมประเพณีของไทยที่ควรจะอนุรักษ์สืบสานกันต่อไป ทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 23 จังหวัดพัทลุงเนี่ยเขาก็เห็นความสำคัญนี้ เลยนำศิลปะนี้เข้ามาอยู่ในการเรียนการสอนด้วยค่ะ แล้วครูเนี่ยจะมีวิธีการสอนมโนราให้กับนักเรียนอย่างไรสืบทอดกันแบบไหน ติดตามจากรายงานได้เลยค่ะ
มโนราเปรียบดั่งสายเลือด เพราะอยู่คู่กับภาคใต้มาช้านาน ถ้าหากไม่มีการอนุรักษ์ไว้ เราคงไม่ได้รับชมมโนราในวันนี้ เมื่อชุมชนให้ความสำคัญและยังรักษามโนราไว้ ก็คงไม่ใช่เรื่องยากที่จะถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีคุณค่าให้กับลูกหลาน
ชุมชนของเขาจะเป็นมีมโนราอาชีพ เด็กๆเนี่ยมีสายเลือดในเรื่องของการรำมโนรานะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองในชุมชนบริเวณโรงเรียน จะเป็นมโนราอาชีพเป็นส่วนใหญ่ แล้วเหมือนโรงเรียนเนี่ยมีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของโรงเรียนก็คือเรื่องของการรำโนรา
เมื่อความสำคัญของมโนราถูกฉายภาพให้ชัดเจนขึ้น ผ่านการเรียนการสอนที่ถูกบรรจุในหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นักเรียนเกือบทั้งหมดจึงให้ความสำคัญกับการสืบสานมโนรา โดยเลือกตามความชอบและถนัด เพราะนอกจากการร่ายรำแล้ว ยังมีการตีเครื่อง การร้อยลูกปัด เพื่อเป็นเครื่องประดับให้กับชุดมโนราอีกด้วย
ถ้าเราจบไปแล้วค่ะ ครูก็บอกว่าถ้าครูเกษียณไปแล้วเราจะต้องกลับมาสอนที่นี่อีกค่ะ เพราะว่า จะไม่มีใครรำได้ค่ะ ถ้าเราไม่มาสอนแล้วก็โรงเรียนก็จะ ทิ้งวัฒนธรรมนี้ไปแล้วก็จะไม่มีอะไรสอน
การเรียนการสอนมโนราที่นี่ขึ้นกับความสนใจของนักเรียนเป็นหลัก ไม่มีการบังคับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ก็สามารถเรียนรู้การรำมโนราได้ ซึ่งนอกจากท่ารำแล้ว ยังมีบทร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น เพราะต้องขับร้องเป็นภาษาใต้เท่านั้น เพราะมีสายเลือดของมโนราบวกกับความตั้งใจ ทำให้นักเรียนที่นี่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันรำมโนราจากหลายเวที ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ที่จะสืบสานศิลปะวัฒนธรรมนี้ต่อไป
มโนราเป็น วัฒนธรรมศิลปะไทยอะค่ะที่สืบทอดมายาวนานแล้ว แล้วก็ จะสืบทอดต่อไปอะค่ะก็เลยรู้สึกชอบภูมิใจมากค่ะเพราะว่า ก็รำมานานแล้วอะค่ะแล้วก็ เพราะว่าได้ไปรำแข่งแล้วก็ไปเข้าเฝ้าพระเทพก็ภูมิใจค่ะ
เมื่อนักเรียนประสบความสำเร็จ ผู้อยู่เบื้องหลังที่คอยพร่ำสอนนั้น สุขใจยิ่งกว่า
ถามว่าภูมิใจแค่ไหน ก็ภูมิใจมากถึงมากที่สุด ว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณครูเองก็เคยได้รับเรื่องของการรำโนรานี้มาจากคุณครูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วได้นำมาสานต่อไม่ได้ทิ้งไป คือเรียนมาแล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ตรงนี้ค่ะ คือความภาคภูมิใจจริงๆค่ะ
มโนรา ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ทรงคุณค่า และมีความหมายต่อจิตใจทั้งผู้ให้และผู้รับ จะดีแค่ไหนหากเราหันมาสนใจ และให้ความสำคัญกับมโนราให้มากขึ้น เพื่อสืบสานสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา สู่ลูกหลานรุ่นแล้วรุ่นเล่า อุบลรัตน์นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน